รายการบันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับ เรื่องการปรับเกณฑ์อยู่กินฉันคู่สมรส
ครับ
ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับท่านวรัญ มณีศรีผู้อำนวยการกลุ่มรับยื่นและบริหารจัดการข้อมูลสำนักพัฒนาระบบตรวจสอบทรัพย์สินสำนักงานปปช.ครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านครับ อยากให้ท่านครับช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการปรับเกณฑ์อยู่กินฉันคู่สมรสนะครับต้องมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินอย่างไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอสวัสดี ผู้ฟังทุกท่านก่อนนะ
ครับ
ครับ
จริงๆตัวกฎหมายปปช.เรา ก็ได้มีการกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะแล้วก็เจ้าพนักงาน มีหน้าที่ยื่นบัญชีแสดงการทรัพย์สินต่อคณะกรรมการ นะครับซึ่งก็ รวมถึงทรัพย์สินตัวเอง รถบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับทั้งนี้ก็หมายรวมถึงทรัพย์สินต่างๆนะครับที่อยู่ทั้งในประเทศและในต่างประเทศ ครับนอกเหนือจากคู่สมรสที่จดทะเบียน
ท่านครับขออภัยครับพอดีสัญญาณโทรศัพท์ขาดขาดหายหายนะครับเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ติดต่อสายใหม่นะครับขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวต่อสายกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับเกณฑ์นะครับในฐานะที่เวลาเราอยู่ กินกันเนี่ยฉันสามีภรรยาเนี่ยถ้าทำตามกฎหมายเนี่ยเรารู้ชัดแหละครับว่าจะต้องจดทะเบียนสมรสถึงจะมีข้อผูกพันทางกฎหมายแล้วก็จะสามารถดูเรื่องของทรัพย์สินหนี้สิน
ครับ ครับ อืม ครับ
เวลาที่จะต้องยื่นกับปปช.ได้
ครับ
นะครับแต่การอยู่กินเนี่ยฉันสามีภรรยาเนี่ยนอกจากการจดทะเบียนสมรสเนี่ยการอยู่ด้วยกันก็จะไปนำไปสู่เรื่องของกรรมสิทธิ์รวม
ครับ
เช่นคุณอยู่กับผมอาจจะไม่ใช่สามีภรรยากันแต่ว่าเราลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน
อืม ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์รวมแต่การจะพิสูจน์ว่าใครคือสามีภรรยาเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดภายหลังเนี่ยรู้แล้วว่าคุณเป็นสามีภรรยาแต่คุณไม่ได้แสดงตัวแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสอาจจะมีความผิดได้นะครับส่วนการที่จะรู้ชัดหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องมาตรวจสอบตรวจดูกันครับตอนนี้ท่านกลับมาแล้วครับท่านครับเรื่องของการต่อเลยครับเรื่องของการปรับเกณฑ์การอยู่กินฉันคู่สมรสที่จะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินเรามีรายละเอียดอย่างไรครับท่านครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับจริงๆแล้วเราก็ได้มีการกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับว่าในส่วนของคู่สมรสนะครับที่จะต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน และหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช.
ซึ่งก็ หมายรวมถึงนะครับผู้ซึ่ง อยู่กินฉันสามีภรรยานะครับโดยไม่ได้จดทะเบียนตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการปปช.กำหนด
ครับ ครับ
ครับ
นะครับสืบเนื่องจากมีการ ประกาศนะครับแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ 24 นะครับก็ได้มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของ ที่เป็นเรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับแล้วก็ได้มีการกำหนดให้
อืม
ในส่วนของตัวกฎหมายเองนะครับที่มีการ ระบุนะครับ คำว่าสามีภรรยานั้นจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นคำว่าคู่สมรส
ครับ
อืม
นะซึ่งตัวประกาศคณะกรรมการปปช.เรื่องหลักเกณฑ์ผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยา ครับก็จะเข้าเงื่อนไขในตัวพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งตัวนี้ด้วยนั่นนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ท่านครับเรื่องของคู่สมรสเนี่ย ก็คือว่าต้องจดทะเบียนสมรสจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือเพศใดก็ได้อันนี้คือ จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายแต่หากไม่ได้จดทะเบียนสมรสล่ะครับอยู่กินฉันสามีภรรยาเช่นคุณกับผมกับคุณณัฐพงศ์อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ไม่เปิดเผยอย่างเงี้ยตรงนี้เนี่ยต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินด้วยกันไหมฮะ
ครับ
ครับในส่วนของผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยานะครับเดิมตามที่คณะกรรมการปปช.กำหนดไว้เนี่ยเราหมายรวมถึงเฉพาะนะครับ
ครับ
ชายและหญิงเท่านั้นนะครับ
ครับ
พอได้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ขึ้นมานะครับในส่วนของการแก้ไขนั้นเราก็ได้ ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับตัวประกาศ ให้หมายรวมถึงนะครับชายชายหรือหญิงหญิง
ครับ
นะครับให้สอดคล้องกับตัวสมรสเท่าเทียมครับ
ครับ
อืม
แสดงว่าไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนก็ต้องแสดงใช่ไหมครับ
ครับก็ต้องแสดงครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับตามประกาศ
อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ฮะ สามประการ
ใช่ครับก็คือในส่วนของ
ครับ
ประกาศคณะกรรมการปปช.
ครับ
ก็ได้มีการกำหนดนะครับพฤติการสำคัญนะครับที่จะทำให้ ผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยานะครับแม้ไม่ได้จดทะเบียนกันเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน
ครับ ฮะ
ครับ
ครับก็คือในลักษณะแรกนะครับก็คือได้มีพิธีมงคลสมรสนะครับหรือว่าพิธีอื่นใดในทำนองเดียวกัน
อืม ครับ
อืม
นะครับโดยที่บุคคลในครอบครัวนะครับหรือบุคคลภายนอกรับทราบนะครับว่าอยู่กินกันนะครับเป็นคู่สมรสกันตามประเพณีครับอันนี้คือพฤติการแรก
ครับ
ครับ
ครับพฤติการที่สองนะครับก็คือกรณีแม้ว่าจะไม่ได้มีพิธีมงคลสมรสกันนะครับแต่มีพฤติการนะครับที่ปรากฏ
อ่า
ต่อสังคมทั่วไปนะครับรับทราบว่ามีสถานะเป็นคู่สมรสกัน
ครับ
นะครับเช่นอาจจะอยู่บ้านเดียวกันนะครับหรือมีบุตรธิดาร่วมกันเลี้ยงดูบุตรธิดาร่วมกันนะครับหรือมีลักษณะที่ทำธุรกิจร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นพฤติการที่รับรู้ทั่วไปของสังคมนะครับว่าเป็นคู่สมรสกัน
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นไปตามบริบทของสังคมทั่วไปซึ่งอาจจะไม่ได้ มีการจดทะเบียนสมรสกันนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ลักษณะสุดท้ายนะครับกรณีที่มีการจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับแต่ต่อมาเนี่ยได้มีการหย่าขาดกันตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ
อืม
แต่ก็ยังมีการ อยู่ร่วมอยู่กันในฐานะที่เป็นคู่สมรสกันอยู่นะครับ
ครับ
ฮะ
อืมสามข้อ
สามข้อเอาอย่างนี้
ครับ
สามข้อหลักๆครับ
ครับ สมมุติเลยนะฮะผมมีภรรยาจดทะเบียนสมรสหนึ่งคนอันนี้ภรรยาหลัก
ครับ
อนุภรรยาพูดง่ายๆอ่ะผมมีเมียน้อยอ่ะ
ครับ อืม
มีภรรยาน้อยอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
คำถามคือสองคนนี้ต้องยื่นด้วยกันใช่ไหมฮะ มันผิดจริยธรรมไหมฮะเนี่ย
สองคน สองก่อนนะครับภรรยาน้อยก็ต้องเข้าในลักษณะที่เป็นเงื่อนไขตามที่ประกาศคณะกรรมการปปช.กำหนดด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ โอ
ครับ
อาจจะมีพิธีมงคลสมรสแล้วก็แสดงออกโดยพฤติการ
้ ครับ
ว่าเป็นสามีภรรยากัน
อ๋อ
อื
นะครับ
ครับ
มครับ
อืม
ถ้ามีกี่ท่านก็ต้องยื่นให้ครบทุกท่านนะครับ
ครับโอ้ก็ไม่ได้แสดงว่าต้องดูตามทะเบียนสมรสอย่างเดียวต้องดูพฤติการพฤติกรรมต่างๆด้วยนะครับไม่อย่างนั้นมันจะไปสู่เรื่องของการหลบหลีกเรื่องของทรัพย์สินซ่อนเร้นทรัพย์สินนะครับใครครับต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปชบ้างฮะ
ใช่ ครับสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ยื่นนะครับถ้าดูตาม กฎหมายปปชเนี่ยเรากำหนดไว้หลักๆอยู่ในส่วนของมาตรา102นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับผู้ดำรงในตำแหน่งในองค์กรอิสระตุลาการศาลยุติธรรม ตุลาการศาลปกครองนะครับข้าราชการอัยการผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นนะครับรวมถึงสมาชิกสภาท้องถิ่น นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในส่วนของมาตรา103ก็ให้ หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.ไปกำหนดนะครับไป ตำแหน่งต่างๆนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงครับให้มีหน้าที่ยื่นบัญชี นะครับ
ครับ ครับแล้วอย่างลักษณะของคู่สมรสล่ะครับต้องมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานปปช ยังไงบ้างครับ
ครับ การแสดงทรัพย์สินเนี่ยนะครับก็เช่นเดียวกันกับ ของตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับก็
ครับ
จะต้องแสดงทรัพย์สินเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับแล้วยังไม่แล้วกรณีที่ว่าไม่ได้จดทะเบียนกันอยู่แต่ว่าอยู่กินกันคบกันอย่างนี้ล่ะครับท่าน
คบกันนี่นะครับก็ต้องดูพฤติการนิดหนึ่งนะครับก็เข้าตามเงื่อนไขตามประกาศเลยครับว่ามีพิธีมงคลสมรสหรือไม่นะครับหรือว่ามีการแสดงออกโดยทั่วไปรับรู้รับทราบของสังคมทั่วไปหรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
อืม
เป็นที่รับรู้ด้วยโดยทั่วไปด้วยนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
รับรู้ในสังคมทั่วไปเช่นโพสต์รูปลงโซเชียลมีเดีย Facebook อันนี้ตีความได้ไหมฮะ ว่าคือรับรู้โดยทั่วไป
นั้น ก็ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเจ้าหน้าที่เองเขาก็เหมือนกับแสดงออกให้สังคมรับทราบนะครับว่าคนนี้เป็นคู่สมรสของท่านนะครับ
ครับอ๋อ ก็ถือว่า
ครับ
ต้องระวังนะ
เออนะฮะคือ
ครับ
พอไปถามว่า กฎหมายเปลี่ยน
ครับ
จากสามีภรรยาเป็นคู่สมรสตรวจสอบยากขึ้นไหมฮะ
จริงๆแล้วในตัวประกาศนี้นะครับตั้งแต่ปี 61 ที่ผ่านมาครับอย่างที่ผมเรียนว่า คำว่าผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียน
ครับ
นะครับเราก็หมายถึงเฉพาะชายกับหญิงเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่าพอเราเปลี่ยนจากคำว่าสามีภรรยาเป็นคู่สมรสกันนะครับแต่ถามว่ายากขึ้นไหมนะครับก็ต้องขอตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ย การตรวจสอบก็เป็นการตรวจสอบที่เราดำเนินการตามปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เป็นการขยายมากกว่านะครับขยายขอบเขตในการตรวจสอบให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็เพื่อให้เป็นการช่วยกัน เสริมสร้างนะครับความโปร่งใสในการบริหารราชการ
ครับ
อืม
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นการอุดช่องว่างนะครับของกฎหมายแล้วก็อุดช่องว่างเรื่องของพฤติกรรมพฤติการอะไรต่างๆเนี่ยที่อาจจะนำพาไปสู่การซ่อนเร้นหลบเร้นทรัพย์สินในการที่จะถูกตรวจสอบจากปปชนะครับท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถูกฟังทางบ้านไหมครับ
ครับก็ฝากผู้ฟังทางบ้านนะครับหากพบเห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับทุจริตต่อหน้าที่นะครับหรือมีพฤติการร่ำรวยผิดปกตินะครับท่านก็สามารถแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนมายังสำนักงานปปช.ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ทำหนังสือร้องเรียนเข้ามานะครับหรือจะเข้าไปร้องเรียนผ่านเว็บไซต์นะครับของสำนักงานปปช.ทาง
ครับ
www.nacc.go.th นะครับหรือว่าสายด่วนปปช.นะครับ1205
ครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผอ.วรัญมณีศรีนะครับผู้อำนวยการกลุ่มรับยื่นและบริหารจัดการข้อมูลสำนักพัฒนาระบบตรวจสอบทรัพย์สินสำนักงานปปช.นะครับอันนี้คือกฎหมายมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับภายใต้ของ
ครับ
ความเท่าเทียมกัน
อืมหลังจากมีในเรื่องของสมรสเท่าเทียมเข้ามานะครับก็จากที่เป็นสามีภรรยาก็มีการเปลี่ยนเป็นคู่สมรสนะครับกฎหมายลูกๆก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนต่อไป
ทางเพศ มีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์และการตรวจสอบเนี่ยก็ต้องมากันทุกทิศทาง
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะแก้ไขป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตนะครับ